สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา ทำคลิปนะครับอธิบายวิธีการใช้งานเครื่องกรอเทปนะครับ diy ที่ผมทำแล้วก็ ลองใช้งานมาดูสักพักใหญ่แล้วครับถือว่าโอเคครับ ตัวนี้เป็น sound about sony walkman นะที่เราคุ้นๆหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับผมก็มาถอด เอา ตัดบายพาสคือทำต่อตรงผ่านมอเตอร์แล้วก็ทำสวิตช์กดเพื่อจะให้มันสามารถกดกอกด เล่นกดอะไรได้ครับผมก็คือว่าตัวนี้เอาไว้เป็นเครื่องกรอเทปกับล้างเนื้อเทปนะไม่สามารถนำไปฟังเพลงได้นะ ก็คือว่าผมจะถอดลูกยางออกถอดหัวเทปออกเห็นไหมฮะ มันจะไม่มีหัวเทปนะครับผมทีนี้ วิธีการใช้งานก็ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับตัวนี้ก็จะใส่ถ่านสองก้อนทั่วไปพกพาได้ครับแล้วก็ เหมาะสำหรับท่านที่มีม้วนเทปเยอะๆเผื่ออยากจะกรอเก็บไว้เผื่ออยากจะล้างเนื้อเทปเผื่ออยากจะทำสปาเทป เก็บไว้นะครับผม วิธีการการใช้งานมันไม่ยากเลยนี่ครับคืออันนี้ผมเป็นม้วนม้วนเทปมัทเทิลนะครับจะ เนื้อเทปมันจะเรียงไม่ค่อยสวยนะครับเป็นของคอนเสิร์ตมาดอนน่าอัดสดมานะผมก็เลย เก็บมาลองมาอันนี้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ลองมากอดูครับ ผมจะเริ่มกรองแต่ตอนแรกอันนี้คือกอนะหมุนค่อนข้างเร็วครับเร็วกว่าเร็วกว่าเครื่องที่เราเล่นเพลงได้เพราะว่ามันเป็นการต่อตรงของมอเตอร์กับฐานยิ่งฐานแรงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้เครื่องเนี่ย หมุนเร็วเท่านั้นแล้วก็มันจะไม่ทำให้ มันจะไม่ทำให้ เทปขาด ดูนะครับมันจะไม่ทำให้เทปขาดเพราะว่า มองเห็นไหมมันจะสะท้อนสะท้อนหน่อยนะ คือคำว่าเทปขาดคือว่าถ้าเป็นเครื่องตัวเก่ารุ่นนี้ที่ผมเคยขายไปเยอะๆนี่ครับ มันแรงมันแรงเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีระบบสายพานหรือเฟืองอะไรเลยมันตึกเลยมันทำให้เทปขาดถ้าใครหลายคนที่ใช้ไปจะรู้ว่าผมขายอยู่ตอนนี้ผมได้มาเยอะมากผมขายมันก็ดีนะครับแต่ว่าข้อเสียมันอะ เวลาใส่เทปไปแล้วเรากอเนี่ยเทปมันจะขาดมันจะค่อนข้างแรงครับข้อเสียของมันนะแต่อย่างอื่นก็ถือว่าโอเคมันดูสวยครับพกพาง่าย แต่อันนี้ผมเลยลองทำแบบนี้ดูแล้วก็สามารถล้าง ล้างเนื้อเทปได้ด้วยนะครับวิธีการล้างเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนี่อาจจะลองกออันนี้คือกอนะกอเป็นลักษณะนี้ แล้วเวลาเขากอเวลาเขากอหมดดูนะครับ เห็นไหมครับกลไกเขาจะหยุดทำงานเพราะว่าเขาจะมีมอเตอร์มีเฟือง เป็นลักษณะเป็นมอเตอร์เป็นเฟืองลักษณะกลไกเงี้ยใส่สายพานมันก็เป็นกลไกเดิมแหละครับไม่ได้อะไรไม่ได้ดัดแปลงอะไรแต่แค่ว่าทำให้มัน มันเป็นระบบกอเฉยๆเอาไว้ล้างเนื้อเทปลักษณะประมาณนี้ทีนี้ ผมจะลอง อ่าเดี๋ยวผมจะลองมาล้างให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ผมมีพี่เสืออยู่นี่พี่เสือธนพลชุดใจดีสู้เสือนะครับที่ เพลงดังเขาดูโง่ๆนะครับนี่จะมีลาไม่รู้จะมองเห็นป่ะจะมีลาอยู่ตรงนี้นะครับจะมีพวกลา เห็นฝั่งนี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยเห็นไหมครับจะมีลาอยู่ก็คือว่าสาเหตุไม่ได้ใช้งานนานมากครับไม่ใช้งานไม่ได้ใช้งานนาน ก็คือมันก็เลยเกิดลานะครับผมนี่วิธีการของผมก็คือเอาสำลีก้อนนะครับนี่สำลีก้อนที่เรามีตามซื้อขายทั่วไปไม่กี่บาทนะครับ นี่มันจะเป็นสำลีก้อนหลายคนคงจะเคยใช้นะครับ เสร็จปุ๊บนี่ก็ดึงมาประมาณนี้นะครับผมก็จะไปจุ่ม แอลกอฮอล์สักหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะมากครับพอเป็น ให้มันมีดูดๆน้ำอ่ะฮะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ยัดเข้าไปในนี้ดู ถ้าหนาไปนะครับ หนาไปนะครับหนามากเกินไป มันจะทำให้หมุนยากหมุนฝืดหมุนติดหมุนขัดนะครับบอกกันก่อนนะ นี่หนาไป แต่เฮิดแต่ถ้าเกิดน้อยไปมันก็จะไม่ไม่โดนนะครับต้องให้ใส่พอดีพอดีแต่เชื่อว่าหลายคนคงจะมีวิธีแหละไม่ยากหรอก นี่ครับอันนี้คือ กดธรรมดานะครับมันจะไม่ค่อยหายถ้าเกิดกดเพย์นะ กดเพย์แล้วลูกยางตรงนี้มันจะยกลงมาด้วยดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะถู ทีนี้มันก็จะหมุนช้าอ่าไม่มีแรงนะครับอ่า ใส่เยอะไปอ่าเอาออกอีกหน่อยนึงนะครับ ผมว่าผมใส่เยอะไปผมก็ต้องถอดออกอีกหน่อยนึง อ่ะลองดูนะครับ เดี๋ยวจุ่ม แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่เราล้างมือนะไม่ใช่คนละอย่างกันนะ อ่าครับ อ่าพอได้นะครับ สังเกตมันจะมีราหมุนอยู่ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่ารามันจะหายไปไหม ว่ามันจะช่วยได้ประมาณระดับไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าความสะอาดเช็ดธงเช็ดเทปเชื่อได้เลยว่าเสียงดีขึ้นมาแน่นอนครับรับรองว่าเสียงดีขึ้นมาแน่นอนจากเดิม นะครับอันนี้คือ แบบอาการที่แบบว่า มีราเยอะนะครับ ด้านนี้จะได้มองเห็นตรงสื่อด้านนี้กว่า <laughs> นะครับ ช่วงเวลาที่รอนะครับ เอออีกอย่างหนึ่งนะครับเขาจะเรียงเทปเห็นไหมครับเขาจะเรียงเส้นเทปไม่รู้จะมองเห็นไหมเขาจะเรียงเส้นเทปให้สวยมากนะครับเรียงจากเส้นเทป แล้วเราค่อยมาเก็บกออีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้มันเข้าที่เข้าทาง เผื่อบางทีสำลีมันไปดันดันเทปให้ผิดรูปแต่เราก็ไม่ค่อยกอเก็บทีนึง นะครับ ถ้าฐานแรงๆฐานอัครายิ่งฐานแรงๆเท่าไหร่นะครับยิ่งจะหมุนเร็วเท่านั้นนะครับ น่าจะไม่ถึง สองถึงสาม นาทีนะครับ ต่อการล้าง หนึ่งม้วน ที่ใช้แบบ แบบช้านะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นกอไม่ถึงนาทีน่าจะเสร็จ นะครับ เหตุผลที่ให้ให้ใช้สำลีนะครับ ผมอธิบายก่อนว่าสำลีเนี่ยบางทีเนี่ยเส้นเทปเนี่ยมันจะเป็นห่อแบบประมาณอย่างนี้นะครับ เผื่อบางทีต้องขอบเนี่ย สมมติว่าเราอันนี้สมมติว่าเป็นเส้นเทปเรานะ ยังไงดีล่ะเนี่ยสมมติว่าเป็นเส้นเทปเราเป็นแบนตรงนี้นะครับ ไอ้คิดว่าเป็นเส้นเทปเวลาเราใส่เผื่อมันห่อลักษณะอย่างนี้ พอมันห่อลักษณะอย่างนี้คือขอบขอบตามที่อยู่ตามขอบขอบพวกนี้ เนี่ยมันก็จะหายไปด้วยเห็นไหมครับลามันก็จะหายไปด้วยแล้วมันก็จะมาเกาะอยู่ที่สำลี เหตุผลที่เราต้องล้างเนื้อเทปเวลาเราได้เทปมือสองมาหรือว่าเทปที่ตามตลาดนั้นมาคือว่าบางที เศษฝุ่นมันจะมาเกาะตรงหัวเทปตรงนี้ครับ นี่ครับหัวเทปตรงนี้คือหัวเทปทุกเครื่องที่เครื่องเล่นเทปต้องมีหัวเทปนะครับมันจะมาเกาะตรงหัวเทปไม่ว่าจะเป็นรุ่นถูกรุ่นแพงต้องมีหัวเทป พอมาเกาะหัวเทปมันก็จะทำให้เทปเนี่ยเสียง ไม่สดใสเสียงอู้อู้เสียงมาเท่ากันไม่เท่ากันบ้าง อ่านี่แหละครับมันก็จะเป็นเหตุผลอีกผลหนึ่งคืออันนี้คือต้นทางต้นทางมันมาจาก ต้นทางมันมาจากม้วนเทป นะครับคือ อันนี้ผมผมผมจากประสบการณ์ตรงนะสมัยก่อนเนี่ยที่เขาชอบพูดว่าเอาเทปมันยืดมันยืดมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ใช่เทปมันยืดนะครับไม่ใช่ตู้เย็นจริงๆแล้วมันเป็นการ อันนี้อันนี้ทางทฤษฎีผมเองนะคือผมที่ขายของมาตั้งนานซ่อมสบมาเยอะเนี่ยไม่เคยเห็นเทปยืดนะครับส่วนใหญ่เจอแต่ม้วนเทปมันฝืด มันฝืดมันมีดินมีเศษฝุ่นมีอะไรมาอยู่ในเครื่องมันฝืดมันทำให้มันหมุนช้ามันไม่ไปครับ เนี่ยมันฝืดพวกกลไกพวกอย่างเงี้ยมันฝืดพวก กลไกพวกเนี้ยอย่างเงี้ยมันฝืดมัน มันไม่ได้ใช้งานนะหรือมันมีความชื้นมันฝืดตรงนี้ มันทำให้เทปเนี่ย มันทำให้เทปเนี่ยหมุนหมุนหมุนไม่ถนัดหมุนไม่สะดวกหมุนไม่ลื่น มันก็เลยมันก็เลยลากไม่ไหวพอลากไม่ไหวมันก็ทำให้หมุนช้าครับมันก็เลยทำให้เสียงมันยืดยานยืดยานตามที่เขาคิดกัน นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่าทีนี้ทีนี้มันก็เลยทำให้เสียงยืดยานเขาก็เลยไปแช่ตู้เย็นนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับผมแค่ผมคิดเองนะผมไม่ได้อิงจากอะไรสักอย่างหนึ่งจากที่ผมเคยเจอนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเกิดเราล้างก่อน ดูความลื่นความไหลเทปมันก็จะเดินปกติเดินเรียบ นะครับนี่จะประมาณอย่างนี้ เวลาก็จะฝั่งนี้จะไม่มีแล้วนะ เห็นไหมครับเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป ก็ค่อยหายไปแล้วทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะอยู่ตรงนี้เยอะไหมอยู่ตรงสำลีเยอะไหม อันนี้คือผมคิดออกแบบมาไม่ได้ออกแบบหรอกก็แค่ทำให้มันใช้งานง่ายแล้วกันมันจะเวอร์ไปครับเพราะออกแบบคือทำให้มันใช้งานง่ายสำหรับคนที่เอาไปใช้ที่บ้านหรือว่าซื้อผมไปอย่างเงี้ยเป็นสำลีทั่วไป แล้วก็นั่งสปาเทปไปหรือว่าจะกอไปคือมันจะผมพยายามจะทำประโยชน์ได้สองอย่าง เผื่อบางคนไปเดินตลาดอย่างเงี้ยอยากจะลองกอฟังตั้งแต่ต้นดูเผื่อไม่อยากจะเอาเครื่องเราไปฟังเลยก็ต้องกอก่อนเช็คระบบก่อนว่าให้มันดีขึ้นมาก่อนแล้วค่อยไปใส่เครื่องที่เรา อันนี้ครับเผื่อบางทีเครื่องแพงกว่าม้วน บางทีม้วนแพงกว่าเครื่องก็ต้องลองลองลองไป adapt ใช้ดูครับว่ามันเหมาะสมกับประมาณไหนอันนี้คือ นี่ครับลองกรอมาดูเนี่ยมันจะกระเรียงเส้นเทปสวยไหม มันก็จะเรียงเรียงเส้นเทปสวยด้วยจากจากมันจะประมาณอย่างนี้ถ้าเกิดเรียงเส้นเทปไม่สวยก็จะประมาณอย่างนี้ป่ะ มันจะเป็นคลื่นคลื่นคลื่นอ่าเดี๋ยวผมจะลองกอดูนะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาดูกันว่าลามันจะหายไปนะคือจริงๆมันมีทั้งสองฝั่งนะลา ที่ผมลองนะครับไม่มีผลต่อเครื่องนะครับไม่มีผลต่อไม่มีผลต่อม้วนเทปนะครับเพราะว่าเราทำ วิธีการโดยไม่ได้ดัดแปลงอะไรค่อนข้างเยอะแค่ให้เอาสำลีมาเช็ดไว้ก็เหมือนการเอาหัวเทปลงมากดแต่ว่าอันนี้มันจะค่อนข้างนิ่มเป็นการฝุ่นแทน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราฟังไปนานๆเนี่ย ฝุ่นหรือว่าชุกลาพวกอะไรมันก็จะมาเกาะที่หัวเทปอ่ะ มันประมาณอย่างนั้นครับ อันนี้เราเริ่มเริ่มเริ่มก่อนสปาก่อนล้างเนื้อเทปก่อน นี่ครับลาก็จะไม่ค่อยมีแล้วเห็นไหมลามันก็อยู่ฝั่งฝั่งหนึ่ง นะครับบางทีฝุ่นมันมองไม่เห็นนะ เราต้องลองเช็ดดูล้างดูนะครับ เริ่มจะหมุนช้าแล้วเพราะว่าฝั่งนี้มันใหญ่ มันหนักใช่ไหมครับพอมันหนักมันก็เริ่มแต่ถ้าเกิดมาทำลักษณะนี้กับเครื่องเล่นทั่วไปโดยที่ไม่ได้เอาตัดต่อบายพาสวงจรเนี่ยมันจะลากไม่ไปนะครับเพราะว่ามันหนักมากเพราะว่าเราเอาเราเอาเราเอาสำลีมากดตรงหัวมันเนี่ยมันจะหนักมากมันจะลากไม่ไป มันจะลากไม่ไหว ปื๊ดค่อยๆมานี่ครับประมาณอย่างนี้ครับ เสียงมอเตอร์ก็จะวิ่ง นะครับ ก็คือมันเป็น sound about ที่ฟังได้ปกตินี่แหละครับ ซึ่งถ้าเกิดทำตัวนี้ขายมันจะแพงกว่า มันจะแพงกว่าที่ผมมาทำกอขายแต่ว่า อยากให้มันมีประโยชน์มากกว่าที่เอาไปฟังอย่างเดียวก็คือหลายๆคนตอนนี้น่าคงจะมีเครื่องเล่นที่ ที่ใช้งานประจำอยู่แล้วล่ะเยอะอยู่แล้วล่ะน่าจะน่าเป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม นี่ครับเห็นไหมมันจะเรียงเส้นเทปสวยเห็นไหม เหมือนเทปไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเห็นไหมครับวิธีการสปาวิธีการทำเรียงเส้นเทปเห็นไหมครับ นี่ จะประมาณนี้ แต่มาดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ รอบแรกที่ผมใช้จะเป็น Panasonic รุ่นประมาณพวกนี้ครับจะเป็นพวก อาร์ คิว ดับเบิลยู สาม เนี่ยรุ่นพวกนี้นะครับที่ผมมาทำ มันจะเห็นกลไกด้านหลังแต่ว่าผมมาลองเอา Sony ทำดูผมว่ามันมันมัน มันใช้งานง่ายกว่าแต่ก็ดีทั้งสองแบบนะแต่อันนี้มันจะใช้งานง่ายคือว่ามันสามารถ เอาอันนี้มาใส่แล้วก็ ลูกยางมาใส่ นะ อันนี้คือจะมีระบบ auto reverse นะครับมันจะกลับหน้าเองสมมตินะถ้ามันหมดหน้ามันตึ๊กขึ้นมา ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันจะเยอะจะน้อยแค่ไหน นะครับ มันจะหมุนช้าหน่อย ใกล้แล้ว อ๋อคลิปนี้ไปสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวจะ อย่างน้อยทำให้ลาตรงนี้หายก็รู้สึกว่าสบายใจในการฟังนะครับ อ่าโอเค เสร็จปุ๊บก็ อ่า stop นะครับนี่เรามาดูกัน นี่มันก็พอมีอยู่นะนี่ครับมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ตามขอบพวกนี้ก็จะเป็นดำๆตรงนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะ อ่าทีนี้ เราก็มากอเพื่อจะเก็บงานด้วยการดูดิลาสองฝั่งหายไหม อ่าฝั่งนี้ยังมีหน่อยนึงเราก็ต้องใส่ เราก็ต้องใส่ให้ให้หน้าเทปมันสัมผัสหน่อยนึงอ่ะทีนี้เรามากอ กอเก็บงานตึ้ง นี่คือวิธีการกอเราจะค่อนข้างหมุนเร็วครับถ้าเกิดกดกอปกติก็เหมือนเทปทั่วไปแหละครับ ไว้กอค่อนข้างจะหมุนเร็วมาก ไม่แน่ใจว่าถึงนาทีหรือเปล่า นี่ครับ อ๋อผมก็ลืมเปิดให้ฟังว่ามัน ว่ามันเสียงก่อนฟังเป็นยังไงใสขึ้นมาไหม <laughs> ไว้โอกาสหน้าครับบางทีมันมีลิขสิทธิ์เพลงก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะเปิดให้ฟังได้ บางทีฝุ่นที่มันอยู่ตรงนี้มันเป็นผลกับการที่เราเล่นนะครับบางทีฝุ่นมันก็กระเด็นมาขอบเราแกะมาเช็ดตรงนี้ก็ได้ครับเช็ดทีละฝั่งทีละฝั่ง นี่ครับ อ่าโอเคถ้ากอเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับมันจะไม่มันจะไม่ดึงนะเทปจนมันขาดนะก็กด stop ไปนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ โอเคคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ราคาผมตั้งไว้อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบสั่งมาได้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีจะแจ้งไปครับมันจะเป็นของประมาณนี้สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะจะเป็นแค่กอนะเอาระบบกลไกออกแล้วก็เอาไว้ล้างเนื้อเทปสปา ถ้าเป็นรุ่นก็จะเป็นพวกสบอลตัวเล็กแหละครับประมาณนี้ก็ใส่สายพานเข้าไป เพื่อจะให้ไว้กอนะผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ